สวัสดีครับท่านผู้ชมเกม OMG2 super samkok นะครับ ก็โอเคนะครับผมขอพูดอะไรนิดนึงนะครับ 2-3 วันมานี้นะครับผมทำคลิปแบบ ตามคอมเมนต์นะฮะแล้วก็เป็นคลิปแบบค่อนข้างจะมีสาระนะครับปรากฏว่ายอดวิวตกนะครับอย่างเช่นคลิปเมื่อคืนนะฮะที่เป็นคลิป จัดทีมกองกำลังนะครับยอดวิวยังไม่ถึง100เลยนะครับปกติเนี่ย ถ้าเป็นคลิปแบบพาทัวร์เซิร์ฟเวอร์หรือเป็นคลิปแนว PVP เนี่ย ป่านนี้ยอดวิว 150 160 แล้วนะครับ ยอดวิวตกนะฮะ เอาโอเคไม่เป็นไรนะครับมีคนดูมากหรือดูน้อยผมก็ ทำนะครับเพราะว่ามีคนดู1ยอดวิวก็มีค่านะครับ โอเคนะครับวันนี้ ผมก็จะพาท่านผู้ชม ไปดูศึก PVP นะครับโอเค ได้มังกรขั้น 18 มานะครับเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเนาะ โอเคนะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปดูศึก PVP มันๆนะครับเป็นยอด มหากษัตริย์นะครับ มันก็เป็นศึกที่ผมเคยให้ท่านผู้ชมดูแล้วรอบหนึ่งนะครับนี่เห็นไหม คู่แรก 49 ล้านเนี่ยนะครับผมเคยเปิดให้ท่านผู้ชมดูแล้วรอบหนึ่งนะครับแต่มันก็ทิ้งช่วงเวลามานานพอสมควร ผมก็เลย ถ้างั้นเดี๋ยวเปิดอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับเปิดเฉพาะคู่ที่มัน มีตัวทองนะครับแล้วก็คู่ที่เป็นโหดๆนะครับ โอเคนะครับถึงจะเป็นคู่ที่เคยดูแล้วนะฮะแต่นานๆดูทีนึงมันก็ สนุกเหมือนเดิมนะฮะ ผมคิดว่านะ โอเคนะฮะต่างโต๊ะทีมซ้ายเปิดก่อนนะครับ นะฮะ เตียวเซียนทีมขวามือลดโกดนะครับลดถึง30แต้มไปทีเดียว แสดงว่าสมบัติส่วนตัวนะครับหรือไม่ก็เป็นเตียวเซียนตัวแดงนะ โอ้โหตันเต็ง damage 2 ล้านนะครับเมื่อกี้มีคนเห็นไหม ตันเต็ง damage 2 ล้านนะครับ ค่อนข้างแรงเลยนะ ลิโป้ทั้ง2ทีมยังไม่ได้โดดเลยนะครับ เขาเอาลิโป้ไปไว้ตัวที่6เลยนะไปไว้ตัวเปิดตัวที่6เลยไม่รู้ ทำทำไมนะครับ นะลิโป้ทีมซ้ายไม่ได้ ulti นะครับเพราะว่าโดน skill ของเซียนเท่านำหัวนะครับ เลือดเด้งรัวๆเลยนะฮะลิโป้ทีมขวามือ นี่ฮะโดดอีกแล้วนะครับ ทีมซ้ายมือสู้ยากแล้วนะครับ ลิโป้ทีมซ้ายได้เวลาเอาคืนโดดคืนไปครับ ตอนนี้กลายเป็น2-1นะครับ ทีมขวามือยังได้เปรียบจำนวนอยู่นะ นี่ฮะลิโป้ทีมซ้ายเลือดมันเต็มหลอดอีกแล้วนะครับมันเลือดขึ้นไวมาก ตอนนี้เป็น 1-1 ลิโป้แล้วนะครับ มาดูนะครับว่าจะเป็นทีมซ้ายหรือทีมขวาชนะนะครับ ผมคิดว่าทีมซ้ายมือนะ ค่อนข้างได้เปรียบเยอะนะครับ ดูจาก damage แล้วก็ ความถึกทนผมว่าทีมซ้ายนี่ค่อนข้างถึกนะ เรียบร้อยนะครับทีมซ้ายมือชนะไปนะครับ โอเคเราไปดูที่คู่ต่อไปนะฮะเป็นคู่ที่2นะครับก็จะเป็นกองกำลังเหมือนกันนะครับกองกำลังทั้ง ซ้ายขวาเลยนะ เขาให้ตั๋งโต๊ะเปิดก่อนอ๋อ ตั๋งโต๊ะมันจะ buff critical ให้กับขุนพลในทีมนะฮะ เมื่อกี้ตั๋งโต๊ะทีมขวามือออก skill นะครับทำให้ทีมซ้ายมือเนี่ยไปทำให้ทีมขวามือเนี่ยได้รับ buff เพิ่ม critical นะครับ แลกกับอัตราคิ กับ damage แรงๆอย่างลิโป้นะครับผมว่าลิโป้เปิดก่อนน่าจะโอเคกว่านะ นี่เห็นไหมพอลิโป้มันเปิดโอ้โหเลือดเด้งเต็มหลอดเลยนะฮะ ลิโป้1-1นี่มันเถื่อนจริงนะครับ ก็พรสวรรค์เด้งรัวๆนะครับ ลิโป้ตีปกติมันลดโกรธด้วยหรือเปล่าเนี่ย เห็นเวลาตีปกติลดโกรธทีละ10ตลอดเลยนะครับ นี่เห็นไหมทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะน่าจะเป็นพรสวรรค์นะครับ ลิโป้ทองค่อนข้างโหดเลยนะครับ แล้วไงทีมซ้ายจะ เรียบร้อยนะครับตีปกติ โอ้โห ก็เป็นคู่เมื่อกี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูคู่ที่มันโหดๆหน่อยนะครับ จะเป็นคู่นี้นะครับพลังลบ ของทางด้านทั้งสองทีมเนี่ยหลักร้อยล้านเลยนะทีมซ้ายมือที่เล่นวุยก๊กเนี่ยก็190 ล้านนะครับ มาดูเตียวเลี้ยวโชว์โหดกันนะฮะ เตียวเลี้ยวจัดโชว์หน่อยครับ24 ล้าน เก็บไปได้2ตัวนะครับ วุยก๊กมันก็โหดนะฮะ นี่ฮะลิโป้โดดมาทีนึง ทีมซ้ายมือก็ยังยืดไหวนะครับ เนื่องด้วยพลังลบที่ค่อนข้างเยอะนะ โดนกุยแกแช่แข็งไปนะครับแล้วก็พวกค่าโกรธพวกอะไรก็จะไปเพิ่มด้วยนะ ค่อนข้างปวดหัวนะครับกุยแกเนี่ยแช่แข็งศัตรูนะครับ คนก็นิยมเล่นนะ วุยก๊กนะครับ เจอแทบทุกทีมถ้าเป็นพวกเซิร์ฟ1เซิร์ฟ2ที่เขาเล่นวุยก๊กนะครับ อันนี้เป็นซูมาอี้นะครับ skill ซูมาอี้ โอ้ทีมซ้ายมือเล่นตัวฮิวเลือดด้วยนะ ทั้งสองทีมนะก็สู้กันดุเดือดจริงนะครับดุเดือดจริงๆเนื่องด้วยพลังลบที่ค่อนข้างเยอะนะครับ100 กว่าล้านนะ150กับ190หรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิด คลิปมันกี่นาทีแล้วเนี่ย6 นาทีนะครับ ลิโป้อันไม่ใช่ลิโป้เตียวเลี้ยว ulti อีกแล้วครับ จะเก็บลิโป้ได้หรือเปล่า ไม่เหลือนะฮะ เมื่อกี้เลือดเด้งเป็นล้านเลยนะเตียวเลี้ยวนะ เลือดเด้งแรงมากนะครับเพราะว่า damage ที่สร้างไว้มันเยอะนะครับ แต่ทีมซ้ายมือไม่มีแฮหัวตุ้นนะ ถ้ามีแฮหัวน่าจะแจ่มนะฮะ แต่เขาเอา damage จาก เตียวเลี้ยวกับซูมาอี้นะครับเพราะว่า2ตัวนี้ก็แบกได้ดี ส่วนกุยแกก็ป่วนได้ดีนะครับแช่แข็งศัตรู แล้วคนนี้เล่นเป็นซัวเหงียมด้วยไม่ใช่ซัวเหงียมสิ เอียนสีนะครับที่เป็นตัวฮิวเลือด ตอนแรกตอนที่โดนลิโป้โดดใส่ครั้งแรกเนี่ยเลือดเหลือครึ่งหลอดทุกตัวนะครับแต่พอพลิกชนะได้เนี่ยเลือดกลับมาเต็มทุกตัวเลยนะฮะ บารมีของเอียนสีจริงๆมาดูคู่นี้กันบ้างครับ เป็นง่อกกเจอกับ กองกำลังนะฮะ ก็จะเป็นจิวยี่ทองด้วยนะทีมซ้ายมือนะครับ โดนลกซุนลดโกดไปนะฮะทีมขวามือ เจ็บทั้งทีมนะครับเจ็บทั้งทีม ยังไงจิวยี่ฮะโชว์โหดไป ผมจะกลับไปเล่นเซิร์ฟ178ดีไหมเนี่ย วุยก๊กเนี่ยโหดจริงๆนะครับ แล้วก็เห็นเขาว่านะฮะ ง่อก๊กเนี่ย ถ้ามันปลดล็อกพวกสัตว์เทพนะฮะเลเวล85เนี่ยง่อก๊กจะอ่อนลงอย่างมากนะครับ ผมไม่รู้ว่าเกี่ยวไหมนะครับเพราะว่าผมไปดู ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งเลยครับเขาพูดไว้นะว่า ง่อก๊กเนี่ย มัน PVP ไม่ค่อยเก่งนะครับแต่ถ้าเป็นวุยก๊กเนี่ยเถื่อนเลยใช้คำว่าเถื่อนเลยนะครับวุยก๊ก ผมอาจจะกลับไปเล่น178นะครับเซิร์ฟ178อาจจะกลับไปนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะกลับไปไหม โอเคจบเรียบร้อยนะครับทางด้านคู่ต่อไป เดี๋ยวเราไปดูคู่นี้กันนะครับพลัง220ล้าน เจอกับ186ล้านนะครับก็จะเป็นเจ้ากกนะฮะ เจ้ากกเจอกับเจ้ากกเหมือนกันนะครับ แต่ทีมซ้ายกำไรดีกว่านะตัวทอง4ตัวเลยนะครับ คู่แรกเป็นกวนอูนะฮะไม่ใช่คู่แรกกันตัวแรกเปิดไปครับกวนอู damage 1ล้านนิดๆนะครับ ทีมขวามือเองก็กวนอูนะครับเปิดกลับมา800,000รับรู้ได้เลยนะครับว่า item เนี่ยต่างกันนะครับ เกียงอุยฮะ7ล้าน ทั้งสองทีมนะฮะก็ค่อนข้างโหดเลยนะครับ ถ้าพูดถึงพลังลบนะ อย่างทีมซ้ายมือเนี่ย200 กว่าล้านนะครับจกกก มาวิเคราะห์ทีมเขากันว่าทีมเขาเล่นอะไรบ้างนะครับ ทีมเขานะครับก็จะมีกวนอูเกียงอุยนะครับแล้วก็ ขงเบ้ง แล้วก็จูล่งนะครับจูล่งมาเจ็กไม่เล่นตัวฮิวเลือดนะคนนี้นะครับ เลือดกลับมาเต็มหลอดทั้งทีมอีกแล้วนะ อันนี้เป็นตัวละครหลักนะครับ ทีมขวามือครับขงเบ้งเปิดกลับมา4 ล้าน ตัวละครหลักโดนไปเยอะนะครับ สงสารตัวละครหลักนะ ขุนพลตัวอื่นเนี่ยเลือดยังไม่ลดนะครับแต่ตัวละครหลักเนี่ย ปางตายแล้วนะ เหลือเลือดนิดเดียวเลย ประมาณ 20% ได้เลยครับ โอเคนะครับ ทั้งสองทีมก็สัตว์เทพออกมาฮิวเลือดนะครับ แต่ก็ฮิวไม่ได้แรงมาก พออยู่ได้นะฮะ แต่ทีมซ้ายมือเนี่ยมันจะมีตัวป่วนๆอย่างเกียงอุยนะครับแล้วก็กวนอูนะ คือกวนอูเนี่ยหลังจากออก skill มันจะปิดผนึกค่าโกรธนะครับ แล้วก็เกียงอุยเนี่ยมันก็จะปิดผนึกการฟื้นฟูเลือดด้วย ทำให้ทีมซ้ายมือเนี่ยเล่นยากเป็นอย่างมากนะฮะ ขงเบ้งเอาอีกแล้วครับจะเก็บจูล่งศัตรูได้หรือเปล่าเรียบร้อยไม่เหลือนะฮะ เกียงอุยทีมซ้ายมันเอาอีกแล้วครับ โอ้โหจูล่งอันติฮะนี่ครับจูล่งทองอันติสวยมากนะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมสำหรับ คลิป PVP ยอดกษัตริย์นะครับผมเคยเปิดดูแล้วรอบหนึ่งนะครับ แต่มันก็นานมาแล้วแหละเกือบ1 เดือนนะน่าจะยังไม่ถึงประมาณ 2-3 สัปดาห์นะครับกลับมาดูอีกครั้งก็ยังมันอยู่นะ โอเคนะครับหวังว่าท่านผู้ชมจะชอบคอนเทนต์แนว PVP นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบนะเดี๋ยวผมจะกลับมาทำอีกนะครับก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ